วิธีการขอใบเสนอราคากับ Big Thailand ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท big thailand ดอท คอม ขั้นตอนที่ สอง เลือกสินค้าตามที่ท่านต้องการ และกดขอใบเสนอราคา ขั้นตอนที่ สาม กรอกรายละเอียดเพื่อขอใบเสนอราคา กรอกจำนวนสินค้าตามที่ท่านต้องการ วันที่ต้องการในการรับสินค้า กรอกชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่ในการจัดส่ง กรอกข้อมูลใบกำกับภาษีถ้าท่านต้องการ และกดขอใบเสนอราคา ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยัน ขั้นตอนที่ ห้า รอรับ เอส เอ็ม เอส และอีเมล แจ้งใบเสนอราคา ขั้นตอนที่ หก ตรวจสอบใบเสนอราคา โดยเข้าไปที่ข้อมูลส่วนบุคคล เลือกใบเสนอราคา ขั้นตอนที่ เจ็ด เลือกใบเสนอราคาล่าสุด ตรวจสอบใบเสนอราคาให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับใบเสนอราคา และสามารถช้อปปิ้งกับ Big Thailand ได้อย่างง่ายๆ Big Thailand ตลาดออนไลน์เพื่อเถ้าแก่ยุค สี่จุดศูนย์